ครับพี่น้อง ที่นี่หลังจากฟังลำทางลาวไปแล้ว สีพันดอน ลำภูไทย ลำตั้งหวาย ลำบันซอกไปแล้ว ที่นี่ ถามว่าเพิ่นลำเพลินเป็นบ่ เป็นบ่เป็นกะ เจ้าของผลงานเพลง ป๋าหยังก็ครับ
ผัวป๋ามาหาอ้าย
ผัวป๋ามาหาอ้ายครับ
แต่ว่า สิลำให้ฟังมื้อนี้สิบ่ลำผัวป๋ามาหาอ้ายเพราะว่าคีย์มันบ่ถือกัน
สิเอาอันใด
สิเอาอดีตฮักที่อยากลืม
โอ้
ทบทวนโอ้จักลืมเนาะจักอาจารย์เอ้ย
ถ้าผู้ใดอยากฟังแบบฉบับเต็ม
ถ้าผู้ใดอยากฟังแบบฉบับเต็มให้เขาไปฟังอยู่ในช่อง YouTube ของผู้ขาเองเนาะช่องคำโลมิวสิก ติดเขาไปด้วยว่าพิมพ์ทองดำคำโลภาษาลาวภาษาไทยเห็นหมดดอก เข้าไปด้วยว่าพิมพ์ภาษาอังกฤษว่าคำโลมิวสิก เลื่อนอยู่หั่นสิมีผลงานลำหลาย เสียงร้องเสียงลำมีทั้งลำทั้งเพลงหมดแหละเป็นค่ายหมดแหละนักร้องอยู่ในค่ายก็มี
ครับ อ่ะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเชิญรับชมรับฟังครับพี่น้อง
อยากตัดใจลืมเจ้า ลืมความหักสองเฮา ลืมอดีตที่พ้น ผ่าน ลานางเอ๋ย มันสุดแสนทรมาน อ้ายลืมมันบ่ได้ในใจอ้าย ห่วงบ่เศร้า นอนละเมอ คิดพ่อเจ้าเรื่องเก่าๆมันฝังใจ แสนอะไร บาดยามหวน ส่วนใจ ที่พี่ มา อยากลืมบันเฮานั้นแนบเคียงสัว อยากลืมคำมันสัญญาอยากลืมเรื่องเก่าความหลัง อกเอ๋ยอดีตสถิตในห่วงผวัง เสมือนดังภาพหลอนสะท้อนใจ ตัดใจลืมแต่แล้วก็ลืมบ่ลง ใจพี่เพ้อพะวงยังคงฝังแน่นสวงใน หูเต็มอกเรื่องราวเฮานั้นจบไป น้องมีแฟนใหม่อยู่ในหัวใจการดา โอ้ยเดนางพักแกแล้วจะยังพะวงถึงเรื่องที่พันหัวใจพี่นั้นฝันปื้อของหาเมื่อยอ่อนลาฝืนคมหัวใจบ่มีไรลืมลงแห่งคงความกุมสุมฝังแน่นถึงแฟนคนเก่ากะเนียงน้ำแก่นเจ้าโอ้ยเขาขังผ่านเลยเคยคู่น้องหักแก่นจดจำคำสาบานสัญญาแต่ข้าวเรื่องเลยแสนหวานซื่นความหวังเก่าๆทั้งสองเอานั้นได้หมายรวมความไทยน้องและอายดวงหนึ่งใจเดียวทั้งสองเอากลมเกี่ยวบ่บางไม่มากความหลังนั้นคือฝันเลยผ่านมาหักสะบันจบสิ้นหักเขาให้และเจ้าไก่ห่างทั้งบัดมันขนานดังใจห่างไก่คนกำความคำเจ้ามีแฟนเคียงคู่วางลืมยอสู่ตาถิ่มบ่อยไหล อดีตมันหวานหมายน้ำมันอยากลืมให้ลงใจพี่เพ้อพะวงมันคงฟังแน่นสวงในน้องคนดี อายขออวยพรใส จงสุขสมเลือไทยอิ่มอิ่มใจสวดนิลัน ดอน ภายในห่วงหัวใจของพี่ยังมีแต่น้องลืมเท่าพอลุงคงหักแน่นบังแก่นหัวใจวางสิไลลืมนางแต่ยังค่าข้างความหลังขวางเครื่องขาใจพี่พี่บังเธอนี้สุดสับบนมองให้และน้องต้องห่างไกลกันให้และน้องต้องห่างไกลกันสายสะบันสองเอาพี่บ่ลืมลงได้ พี่บ่ลืมไว้ลงได้ ข้อแหบนะอาจารย์เอ้ย บรรยากาศก็ได้พี่น้องเอ้ยฝนก็ตก
ครับขอบคุณครับฝนตกฝนตก
โอ้มาบอดตอนถ่ายแหบ
บ่เป็นหยังครับ เป็นธรรมชาติครับพี่น้องโอ้ครับขอบคุณครับ